ที่สหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนลพบุรี จำกัด อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ ยี่สิบสี่ กำหนดการประชุม มีนายปรีชา กิจรัตนการ ประธานสหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนลพบุรี จำกัด ได้กล่าวเปิดการประชุม ให้โอวาทและข้อเสนอแนะ แก่ผู้ที่ประชุมดำเนินการ ประชุมตามระเบียบวาระการประชุมใหญ่ พลตำรวจตรีบวร ทวีทรัพย์ เลขานุการ นายภินันท์ วงศ์พิพัฒน์วัฒนา ผู้จัดการด้วยสหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนลพบุรี จำกัด เป็นโครงการตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ทรงมีพระราชดำริ จัดว่าเป็นศูนย์รวมของประชาชนในการขับเคลื่อนระดมความคิดเพื่อชุมชน และสมาชิกสหกรณ์นั้นมีความเจริญก้าวหน้า สหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนแห่งนี้ได้ก่อตั้งเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบห้า จะดำรงไว้และดำเนินการด้วยความพอเพียงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมสนับสนุนประชาชนในพื้นที่และทั่วไปให้ปลูกป่าอย่างถาวร เป็นมรดกให้กับลูกหลาน ประชาชนและประเทศชาติ ปัจจุบันสหกรณ์สวนป่าเอกชนลพบุรีจำกัดมีสมาชิกจำนวน สองร้อย ครอบครัว มีพื้นที่ปลูกป่าจังหวัดลพบุรีจำนวน สองหมื่นสามพัน ไร่ ได้ก่อตั้งสหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนลพบุรีจำกัดมาแล้ว ยี่สิบห้าปี
แจ้งให้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ อีกอีก อีกเรื่องหนึ่ง